สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องช้างเฝดนะคะ ค่ะวันนี้ก็ มี คุณพี่ใจดีนะคะ แม่ FC ใจดีนะคะ เป็นวันเกิดของท่านนะคะ วันนี้ก็ท่านได้ มาเลี้ยงผลไม้นะคะ นำผลไม้มาเลี้ยงให้กับ น้องๆนะคะ นะคะ นี่ก็เป็นผลไม้ของเรานะคะ เยอะแยะเลยนะคะวันนี้ น้องทองคำตอนนี้ก็อาการดีขึ้นแล้วนะคะ ก็งอขาได้แล้วนะคะ ก็ยัง ยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่เนาะยังไม่ได้เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ก็น่าจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่าจะได้แล้วนะคะ เมื่อกี้เห็นพ่อใหม่ เห็น งอขากันมาอยู่ <laughs> เห็นลองให้งอขาก็งอขาได้อยู่นะคะ เนี่ยเนี่ยสงสัยจะเริ่มหอมผลไม้แล้วนะคะทองคำเริ่มอยู่ไม่นิ่งแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาก่อนนะคะ ค่ะตอนนี้สาวๆของเราก็มาถึงแล้วนะคะ น้ำเพชรนะคะแล้วก็โมเมนะคะ ดูน้องไข่มุกนะคะน้องไข่มุกนี่อยากกินมากเลยนะคะนี่อยู่ไม่นิ่งเลย ต้องต้องพ่อใหม่ต้องอ่าผูกขาไว้ก่อนนะคะแต่เขาจะวิ่งใส่อ่ากองผลไม้นะคะเพราะว่าต้องรอพี่ๆเข้ามานะคะ ตอนนี้แม่สายฟ้าก็มาแล้วนะคะวันนี้น้องละไทยสวยมากเลย ดูน้องละไทยนะคะโอ้โหเขียนคิ้วนะคะเขียนตามมาสวยงามมากเลยนะคะ มีหมวกใส่มาด้วยนะคะมีหมวกใส่มาด้วย โหสุดยอดมากเลยค่ะ มาแล้วนะคะมาแล้วโอ้โห ว้าว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะดูนะคะสวัสดีค่ะ ดูนะคะโอ้ไข่มุกก็สวัสดีนะคะ <laughs> ตรงนี้จะแยกไว้ให้น้องทองคำต่างหากนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกินเราร้องเพลง Happy Birthday ให้เขาหน่อยได้ไหมคะ พร้อมหรือยังคะ อ่าหนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาอีกรอบเหรอ <laughs> Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะให้พ่อใหม่เป็นตัวแทนนะคะอวยพรวันเกิดให้กับพี่นะคะ
ขอขอให้คุณพี่ เอฟ ซี มีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพแข็งแรง
ร่ำรวยเงินทองนะคะ
มาร่ำรวยเงินทองนะครับ
คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ
ครับผม มาเลยมา
ตอนนี้เอาไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ จุ่มกันแล้วค่ะ จุ่มกันแล้ว ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ณัฐชยานะคะ เอฟ ซี จากระนองนะคะที่ได้ นำอาหารนะคะ มามอบให้กับน้องๆในวันคล้ายวันเกิดนะคะ ขอให้คุณพี่มีแต่ความสุขนะคะ ความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ดูนะคะตอนนี้ โอ้โห แต่ละเชือก ไข่มุกนี่สุดยอดเลย ไข่มุกหาอะไรเอ่ย ไข่มุก ไข่มุกน่าจะชอบแตงโมนะคะ ดูจับแต่แตงโม อันนี้ก็ให้น้องทองคำนะคะ แยกกินต่างหาก เพราะว่าน้องเขายังเจ็บขาอยู่นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนๆเขาจะชนที่ขานะคะ เราก็ต้องเซฟไว้ก่อนนะคะ อ่า ตอนนี้ก็อาการก็ดีขึ้นแล้วนะคะ เมื่อเช้าคุณปู่ก็ อ่า นวด นวดยานวดประคบให้แล้วนะคะ ก็งอขาได้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศน้องๆของเรา อ่า รับประทานผลไม้กันนะคะ
ระนองระลองละลา
ผลไม้ของเราก็อาจจะมีกล้วยนะคะ กล้วย มีข้าวโพด มีแตงโมนะคะ มีเมลอน มีแคนตาลูปเนาะ แล้วก็มี มีแตงกวานะคะ โอ้ ไข่มุก ไข่มุกเป็นอะไรคะ ไปลูก ไปลูก ไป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  ไป ตกใจ นะคะ น้องๆวันนี้รู้สึกว่ามีความสุขในการกินมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณ คุณพี่ เอฟ ซี จากระนองอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ ท่านได้ร่วมสมทบทุนในการสร้างบ้านให้กับ น้องแฝดในครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็แม่ก็ไม่มีอะไรตอบแทนนะคะ ก็ ก็มีแค่คำอวยพรนะคะ ที่จะมอบให้นะคะ
จะมาน้ำมู
อยากไปกับเพื่อนเหรอคะ เหงาละสิ เหงาละสิ เดี๋ยวรอหายก่อนนะคะ เดี๋ยวรอหนูหายก่อนนะคะ
วันนี้อาการพี่ทองคำเป็นยังไงบ้างคะ
เดี๋ยวนะ
ขึ้นมากแล้วครับผม
ทองคำบอก ผมอยากไปกินกับเพื่อนๆจังเลยอะแม่ ดู แม่มากินเป็นเพื่อนผมหน่อยแม่ มานี่ มานี่มาแม่บอก โอ้ ทองคำบอกนะคะ ดูนะคะ อันนี้ มีอะไรบ้างนะคะ แต่นี้ก็แบ่ง แต่ว่าแตงโมเราแบ่งให้เยอะไม่ได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้น้องก็มีอาการเหมือน ยังมีอาการถ่ายท้องอยู่นะคะ แต่ก็ดีขึ้นกว่าตอนแรกๆแล้วนะคะ
เพื่อนๆในวัยค่ะ
ดูนะคะ แต่ละเชือกก็ตั้งใจกินมากเลยนะคะโดยเฉพาะไข่มุกนี่โอ้โหสุดยอดเลยเรื่องการกินนะคะ ต้องยกให้เขาเลยนะเออมันหยำหมด <laughs> มุกยำแน่ลูกยำแน่ยำแน่หมดอู้สุดยอดเลยวะ สุดยอดเลยค่ะสุดยอดเลยไข่มุก ดูทองแท่งเขาก็จะกินแบบ สุขุมนะคะ เนี่ยสุขุมเรียบร้อยนะคะทองแท่งเขาจะเป็นเจ้าชายเย็นชาเนาะเขาก็จะกินประมาณนี้นะคะ ส่วนไข่มุกเขาก็จะเป็นสายกินนะคะเนี่ยไม่ต้องให้มีใครมาคุมเลยนะคะ ถ้าเรื่องกินนี่ปล่อยหนูเลยนะคะไข่มุกบอกไม่ต้องมาคุมหนูหรอกหนูไม่ไปไหนแน่นอนไข่มุกบอกนะคะโอ้โห ดูแต่ละเชือก สุดยอดเลยนะคะ โอ้ยทองคำทองคำบอกไม่มีเพื่อนกินเดี๋ยวคุณพ่อไปยืนเป็นเพื่อนหน่อยนะคะ คุณพ่อเขาไปยืนเป็นเพื่อนหน่อยเร็ว ทองคำไม่มีเพื่อนเลยอ่ะ เดี๋ยวให้พ่อไปยืนเป็นเพื่อนนะคะ คุณพ่อจะกินเป็นเพื่อนทองคำไหมคะ
กินเป็นเพื่อนหน่อยครับ ควานกินเป็นเพื่อนหน่อย
อ๋อกินเป็นเพื่อนแล้ว
พี่ควานกินเป็นเพื่อนแล้วครับ
อันนี้
เป็นไรครับมีควาน
ชิมแล้วชิมแล้วเป็นไงคะปลอดภัยใช่ไหมโอเคไหม หรือว่าต้องชิมอีกรอบหนึ่งคะ ต้องชิมอีกไหม
กินได้หมดเลย
นะคะวันนี้อิ่มอร่อยกันทั่วหน้านะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
มุกหน่อย
ดูนะคะดูนะคะโอ้โหแต่ละเชือกนะคะ เงา
ให้ว่ากินผู้เดียว
<laughs> มีพอกินเป็นหมูดิดิ พ่อนี่รักลูกมากเลยนะคะ พ่อ แบบว่าเห็นลูกไม่มีเพื่อนกินเนาะพ่อมายืนกินเป็นเพื่อนลูกเลย <laughs> ดูนะคะดูหน้าตาก็จะแบบอ๋อเงาเงานิดนึงเนาะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเขากินตรงนู้นกันหมดเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวรอให้หายดีก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาจุ่มมันกินเหมือนเดิมอีกนะ <laughs> ตอนนี้เราก็ต้องเซฟน้องไว้ก่อนนะคะเพราะว่าอาการยังไม่ได้หายดีเท่าไหร่นะคะ แต่ แต่ยังไงก็ คงอีกไม่นานนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ก็สบายใจได้เลยนะคะตอนนี้อาการก็ดีขึ้นมากเลยนะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะช่วงนี้ที่ไม่ค่อยได้ถ่ายเพราะว่าแม่ก็ไม่ค่อยสบายเนาะแล้วก็ก็ติดธุระที่ทางบ้านด้วยนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ
กินแบบกินแบบ
เดี๋ยวมาดูนะคะ ก็ยังเหลืออยู่เนาะ
กินแบบ
ยังเหลืออยู่ ไม่ทันไข่มุกแล้วค่ะ <laughs> เอาได้แล้วได้แล้วเอาเอา เอาตอนนี้ น้องไข่มุกกับพี่อรไทยแย่งกันแล้วนะคะตอนนี้ พี่อรไทยวันนี้สวยมากเลยนะคะ สวยมากๆเลย ไปแล้วไปแล้วให้กินแล้วจะเล่นอีกแล้วนะ เดี๋ยวให้พ่อเตื่อยเป็นควานนะคะวันนี้ ให้พ่อเตื่อยเป็นควานให้น้องไข่มุกนะคะ
พ่อเตือนอยู่นะคะน้องไข่มุก
<laughs>
โมเมว่าเสร็จไปอีกมื้อหนึ่งครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเสร็จจากอ่า งานวันเกิดของคุณพี่ เอฟ ซี จากระนองนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปต่อที่งานวันเกิดของพี่น้ำเพชรนะคะวันนี้วันที่ยี่สิบสองนะคะเป็นวันเกิดของพี่น้ำเพชรนะคะ เป็นวันคล้ายวันเกิดเนาะครบสิบห้าปีนะคะของพี่น้ำเพชรเนาะ
ไปหาพี่ทองคำไม่ได้นะคะน้องไข่มุก
ดูนะคะโอ้โหไข่มุกยังไม่ยอมแพ้นะคะยังไม่ยอมแพ้ ทำไมไข่มุกสีแปลกเพื่อนจังเลย <laughs> วันนี้ไข่มุกก็ยังเป็นไข่มุกนะคะ <laughs> สียังเหมือนไข่มุกเหมือนเดิมนะคะ อะไรคะป้อนใช่ไหม ชอบแบบอ้อนๆเนาะจะให้ป้อนอยู่เรื่อยเลย อันนี้เป็นอะไรนะเป็นเมลอนเนาะเป็นเมลอนนะคะ อุ้ยทองคำสงสัยจะชอบเมลอนนะคะดู ทองคำไม่เคยกินเมลอนนะคะนี่เป็นครั้งแรกนะคะที่น้องได้กินนะคะ โหสงสัยจะชอบนะอุ้ย
นี่
ไปหักออกทำไม
มันยาว
อ๋อมันยาว แบบนี้ก็มีเนาะ โอ้ยต้อง ทองคำนี่ต้องใช้สูตรลูกอ้อนอยู่เรื่อยเลยนะคะทองคำเนี่ย ว้าวว้าวเอาเต็มมือแล้วลูกเต็มมือแล้ว ยังไม่หมดปากนะคะอ้าว แอปเปิลว้าของโปรดหนูเลยแอปเปิลนะคะของโปรดของน้องๆทองคำเลย ต้องให้ป้อนนะคะ ถ้าไม่ป้อนนี่ถ้าไม่ป้อนผมไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่อ่ะพ่อผมชอบอ้อนเนาะ
ยินดีขนาดเลยแต่ป้อนเด้อ
โต๊ะนู้นก็เกือบหมดแล้วนะคะ
ถอยถอยถอยมานี่มามา
เกือบหมดแล้วนะคะโต๊ะนู้น
มา ทำ
มุก ไปไหนมุก ไข่มุก
มึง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 
อิ่มแล้วเดินหนีนะอิ่มแล้วเดินหนี อะไรจะมาหาพี่เหรอลูก
แย่งแย่งน้องหมดแล้ว
<laughs>
ถอยไม่ถอยถอย
เอาจะมาแย่งพี่ได้ <laughs> ดูนะคะโต๊ะนู้นหมดมาแย่งพี่นะอย่าไปไก่พี่นะลูกอย่าไปไก่พี่ลูก
ใจน้องน้องทองคำครับ
เออไปลูกไปไปอยู่กับพี่แท่งเด้อ
ทำ
ไปแล้วนะคะ ก็ยังไง คุณแม่ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ พี่ณัฐชยานะคะ เอฟ ซี จากระนองเนาะที่ ได้ นำผลไม้นะคะมามอบให้กับน้องช้างของเราในวันคล้ายวันเกิดนะคะวันที่ยี่สิบสองสิงหานะคะก็ขอให้คุณพี่นะคะมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บร่ำรวยเงินทองนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ วันนี้น้องช้างของเราอิ่มมากๆเลยนะคะ
เอาหมดแล้ว
อร่อยไหมลูก
เปลี่ยนมา
ค่ะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องช้างแฝดพลายทองคำพลายทองแท่งด้วยนะคะเนี่ยผมกินหมดแล้วครับขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี มากๆนะครับ
วน วนดู
เอาละ
อะไรก็เรียก
ว้าขอบคุณครับ ครับทองแท่งขอบคุณครับผมอิ่มมากๆเลยนะคะวันนี้ขอบคุณครับ
มุกมุก
ไข่มุกไปแล้ว ไข่มุกจะไปกับพี่แล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
ขี้มุก